ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ วันที่อากาศแบบร้อนอบอ้าวสุดๆเลย แล้วมีคนยื่นแตงโมสีแดงฉ่ำๆแช่เย็นเจี๊ยบมาให้สักชิ้น โห แค่กัดเข้าไปคำแรกนี่เหมือนได้ refresh ชีวิตใหม่เลยนะครับ สำหรับพวกเราเนี่ยแตงโมมันคือที่สุดของความสดชื่นจริง ๆ แต่ถ้าผมจะบอกว่าผลไม้ที่เราชอบกันมากๆเนี่ย ในอดีตมันไม่ได้หวานเลยสักนิด แถมบรรพบุรุษของมันยังมีรสขมปี๋อีกต่างหาก แล้วคนโบราณเขาก็ไม่ได้ปลูกไว้กินให้อร่อยนะ แต่ปลูกไว้เพื่อเอาชีวิตรอด
ใช่ค่ะ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ และนี่คือภารกิจของเราในวันนี้เลยค่ะ เราจะมาคุยแคะแกะเก่าการเดินทางกว่า ห้าพัน ปีของแตงโมกัน จากผลไม้ป่ารสขมที่เป็นแค่แหล่งน้ำสำรองในทะเลทรายของแอฟริกา จนกลายมาเป็นผลไม้ที่คนทั้งโลกหลงรัก เราจะไล่ดูหลักฐานกันตั้งแต่ภาพเขียนในสุสานอียิปต์โบราณ บันทึกต่างๆ ไปจนถึงการถอดรหัส ดี เอ็น เอ ในยุคปัจจุบันเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าตกใจที่สุดเลยดีกว่า คือการที่แตงโมเคยเป็นเครื่องมือเพื่อความอยู่รอด ไม่ใช่ของหวาน มันมันต่างจากภาพที่เรามีตอนนี้ลิบลับเลยนะครับ
มีขนาดเล็กๆ รูปทรงกลมๆ เนื้อข้างในก็ไม่ได้เป็นสีแดงสดแบบนี้นะคะ แต่เป็นสีขาวซีดๆ หรือขาวอมเขียว เนื้อก็แข็งกระด้าง แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ รสชาติของมันค่ะ มีตั้งแต่จืดสนิทไปจนถึง ขมเลย
เดี๋ยวๆนะครับคำว่าขมนี่คือขมขนาดไหนครับ ขมแบบมะระหรือว่าขมจนกินไม่ได้เลย
ขมจนกินไม่ได้เลยค่ะ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะคะ มันมีพืชสายพันธุ์โบราณที่หน้าตาคล้ายกันมาก ชื่อว่าโคโลซินส์ ซึ่งมันขมมากจนคนโบราณเอาไปใช้เป็นยาถ่ายอย่างแรงเลย
โห
ส่วนบรรพบุรุษโดยตรงของแตงโมที่เรากินกันทุกวันนี้ มาจากแถบซูดานกับอียิปต์ค่ะ หน้าที่หลักของมันตอนนั้นไม่ใช่เพื่อความอร่อย แต่เป็นแหล่งน้ำที่สะอาดสำหรับมนุษย์กับสัตว์ในช่วงที่ทะเลทรายแห้งแล้งยาวนาน
โอ้โห นึกภาพตามแล้วมันคือของล้ำค่าเลยนะครับเนี่ย ในทะเลทรายที่ไม่มีน้ำ การเจอผลไม้ที่ข้างในมีแต่น้ำ ถึงรสชาติจะแย่แค่ไหน ก็เหมือนเจอโอเอซิสเคลื่อนที่ได้เลย สมแล้วที่เป็นกระติกน้ำแห่งทะเลทราย
ใช่เลยค่ะ มันคือแหล่งน้ำสำรองฉุกเฉินดีๆ นี่เอง แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้มันก้าวขาออกจากทะเลทราย มาสู่อารยธรรมมนุษย์จริงๆ ก็คือตอนที่มันเดินทางมาถึงอียิปต์โบราณนี้แหละค่ะ
พอพูดถึงอียิปต์โบราณ ผมก็นึกถึงพีระมิด ฟาโรห์และแตงโมมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงครับ เรามีหลักฐานอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้าง
เรามีหลักฐานที่จับต้องได้เลยค่ะ อย่างแรกที่ชัดเจนมากคือเมล็ด มีการค้นพบเมล็ดแตงโมที่เก่าแก่ที่สุดในลิเบีย อายุมากถึง ห้าพัน ปี แต่ที่เด็ดที่สุดคือเมล็ดแตงโมที่พบในสุสานของฟาโรห์ตุตันคามุน หรือคิงตุตันคาเมน ที่มีอายุราวๆ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีก่อนคริสตกาล
แล้วนักวิทยาศาสตร์รู้ได้ยังไงครับว่าเป็นเมล็ดแตงโมจริง ๆ ไม่ใช่เมล็ดของเจ้าโคโลซินรสขมที่เราคุยกันเมื่อกี้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะหน้าตามันคล้ายกันจริง ๆ แต่นักพฤกษศาสตร์เขาสามารถแยกได้จากลักษณะทางกายภาพค่ะ เมล็ดแตงโมจะมีขอบเมล็ดที่นูนเป็นสันขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์ ในขณะที่เมล็ดโคโลซินจะเรียบกว่า ซึ่งการพบเมล็ดแตงโมในสุสานฟาโรห์นี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันบอกเราว่าชาวอียิปต์โบราณมองว่าแตงโมคือเสบียงน้ำสำหรับการเดินทางสู่ปรโลกของฟาโรห์เป็นของจำเป็นเลยค่ะ
แต่แค่เมล็ดอย่างเดียวมันก็บอกได้แค่ว่ามีอยู่ใช่ไหมครับ เราพอจะรู้ไหมว่าหน้าตาของแตงโมยุคนั้นมันเป็นยังไง หรือว่าเราต้องจินตนาการเอาเอง
นี่แหละค่ะคือความมหัศจรรย์ของโบราณคดีอียิปต์เราไม่ต้องจินตนาการเลย เพราะเขาวาดรูปทิ้งไว้ให้เราดูด้วย มีการค้นพบภาพวาดฝาผนังในสุสานหลายแห่งที่อายุมากกว่า สี่พัน ปี และภาพวาดพวกนี้คือหลักฐานชิ้นโบราณที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เริ่มเข้ามาดัดแปลงแตงโมแล้ว
ในภาพวาดมันต่างจากแตงโมป่ายังไงครับ
ต่างกันที่รูปทรงอย่างชัดเจนเลยค่ะ แตงโมป่าที่เราคุยกันตอนแรกมันเป็นทรงกลมใช่ไหมคะ แต่ในภาพวาดของอียิปต์โบราณ แตงโมกลับกลายเป็นทรงยาวรี แถมยังมีลายทางที่ชัดเจนเหมือนที่เราเห็นกันทุกวันนี้ด้วย
เอ แต่ว่ามันอาจจะเป็นแค่สไตล์ทางศิลปะของยุคนั้นได้ไหมครับ ที่เขาแค่วาดให้มันดูยาวๆ สวยๆ เราแน่ใจได้ยังไงว่ามันสะท้อนความจริงว่าแตงโมเปลี่ยนรูปทรงไปแล้วจริง
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ นักโบราณคดีก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่เมื่อพิจารณาจากหลักฐานแวดล้อมอื่น ๆ แล้ว ข้อสันนิษฐานที่แข็งแรงที่สุดก็คือ มนุษย์ได้เริ่มคัดเลือกสายพันธุ์แตงโมแล้วจริง ๆ ลองคิดดูสิคะว่าทำไมถึงต้องเป็นทรงยาวรี
ๆ อืม
ก็เพราะว่ามันง่ายต่อการจัดเก็บและขนส่งมากกว่าทรงกลมที่กลิ้งไปกลิ้งมาได้ง่าย มันไม่กลิ้งตกจากเกวียนหรือหลังอูฐง่าย พูดได้ง่ายคือมันเหมาะที่จะกลายเป็นอาหารสำหรับเดินทางไกล
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือจุดเปลี่ยนสถานะจากแค่แหล่งน้ำในท้องถิ่น กลายมาเป็นเสบียงที่พกพาไปได้ไกลๆ แต่มันก็ยังเป็นแค่เสบียงน้ำอยู่ดีใช่ไหมครับ รสชาติก็คงยังไม่หวาน
ถูกต้องค่ะ หลักฐานทั้งหมดในยุคอียิปต์ยังชี้ว่ามันคือแหล่งน้ำอยู่ แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันหวานตอนไหนล่ะ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ไม่ได้อยู่ในภาพวาด แต่อยู่ในบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ
น่าสนุกเลยครับ เราจะเริ่มสืบจากเอกสารไหนก่อนดี
เราเริ่มจากเอกสารที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดชิ้นหนึ่งของโลก นั่นคือคัมภีร์ไบเบิลค่ะ ในหนังสือกันดารวิถีมีการกล่าวถึงผลไม้ชนิดหนึ่งชื่ออาวัติฮิม ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าเป็นแตงโม ในบันทึกเล่าว่ามันเป็นสิ่งที่ชาวอิสราเอลโหยหาคิดถึงตอนที่พวกเขาอยู่ในอียิปต์ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ มันถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับผักอย่างแตงกวา ต้นหอม และกระเทียมค่ะ ไม่ได้ถูกพูดถึงในฐานะผลไม้รสหวานเลย
อ๋อ แสดงว่าในยุคนั้น ภาพจำของแตงโมก็ยังเป็นเหมือน ผักชนิดหนึ่งที่กินแล้วสดชื่น ไม่ใช่ผลไม้หวาน
ใช่ค่ะ ต่อมาในยุคกรีกโรมัน เราก็เจอคำว่าเปปอนในภาษากรีก และเปโปในภาษาละติน ซึ่งก็ถูกใช้อธิบายถึงผลไม้ขนาดใหญ่ที่ฉ่ำน้ำ กินแล้วให้ความเย็น แต่ก็ยังอีกนั่นแหละค่ะ ไม่ได้เน้นเรื่องรสชาติหวานเป็นพิเศษ จนกระทั่งเราเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ ซึ่งปรากฏในคัมภีร์มิชนาของชาวฮีบรูที่เขียนขึ้นราวปีคศสองร้อย
ๆคัมภีร์นี้บอกอะไรเหรอครับถึงได้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
นี่คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรชิ้นแรกของโลก ที่จัดให้แตงโม หรืออวัตติฮิม อยู่ในหมวดหมู่เดียวกับผลไม้รสหวานอย่างชัดเจนเลย ในบันทึกนั้นแตงโมถูกกล่าวถึงร่วมกับมะเดื่อองุ่น และทับทิม
โห ซึ่งทั้งหมดนี้คือสุดยอดผลไม้รสหวานในยุคนั้นเลย
ใช่ค่ะ นี่จึงเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อน ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แตงโมสายพันธุ์หวานได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วค่ะ
ในที่สุดก็หวานสักที เหมือนเราตามหามานานมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วยังมีข้อมูลเสริมที่น่ารักนักรักในบันทึกของชาวฮีบรูด้วยนะคะ เขาบอกว่าแตงโมในสมัยนั้นน่ะ เปลือกบาง แตกง่ายมาก เวลาจะขายในตลาดพ่อค้าแม่ค้าต้องค่อยๆ วางเรียงทีละลูก ไม่สามารถวางซ้อนกันเป็นกองๆ เหมือนสมัยนี้ได้เลย
โอ้โห นึกภาพตามแล้วเหนื่อยแทนคนขายเลยนะครับ แค่วางผิดจังหวะนิดเดียวคงได้กินน้ำแตงโมปั่นกันทั้งตลาดเลย
ใช่ไหมคะ
แสดงว่าเปลือกมันบางกว่าที่เรากินกันทุกวันนี้เยอะเลยสินะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันหวานขึ้นเมื่อไหร่ แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ มันหวานขึ้นได้อย่างไร ตรงนี้ผมว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่น่าจะให้คำตอบที่น่าทึ่งกับเราได้แน่
ใช่แล้วค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด เพราะเราไม่ต้องเดาจากบันทึกโบราณอีกต่อไป เราสามารถมองลึกลงไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ ของมันได้เลย นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการถอดรหัสพันธุกรรมของแตงโมหลายสายพันธุ์ทั่วโลก และพบว่าบรรพบุรุษที่ใกล้ชิดที่สุดของแตงโมหวานก็คือ แตงโมคอร์โดฟานที่มาจากประเทศซูดาน ซึ่งพอเอามาตรวจวัดค่าความหวานดูแล้ว ปรากฏว่ามันมีรสจืดเกือบสนิทเลยค่ะ
จืดเลยเหรอครับ ไม่ใช่ขมแล้ว
ไม่ขมแล้วค่ะ แต่ก็ไม่หวานเลย ถ้าใช้เครื่องมือวัดค่าความหวานที่เรียกว่าองศาบริกซ์ แตงโมปัจจุบันจะหวานประมาณ สิบสอง บริกซ์ขึ้นไป แต่เจ้าแตงโมคอร์โดฟานิวัดได้แค่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง สามจุดสอง บริกซ์เท่านั้นเอง
คือแทบไม่มีรสหวานเลย
ใช่ค่ะ
แล้วจากรสจืดมันก้าวกระโดดไปสู่รสหวานได้อย่างไรครับ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงระดับยีนครั้งใหญ่แน่
ครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบยีนตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้เลย ชื่อว่า ซี แอล ที เอส ที สอง ซึ่งทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เปิดปิดการสะสมน้ำตาลในผลไม้ ทีนี้สิ่งที่เปลี่ยนโลกของแตงโมไปตลอดกาลก็คือ การกลายพันธุ์โดยบังเอิญในธรรมชาติค่ะ มันเกิดการกลายพันธุ์ในรูปแบบที่เรียกว่า tandem duplication ขึ้นในแตงโมป่าบางต้น
เดี๋ยวนะครับ tandem duplication ฟังดูซับซ้อนช่วยอธิบายง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเรากำลังคัดลอกข้อความในคอมพิวเตอร์
ครับ
กด Copy แล้วก็เอาไป Paste ต่อท้ายข้อความเดิมทันที การกลายพันธุ์แบบนี้ทำให้รหัสพันธุกรรมของยีน ซี แอล ที เอส ที สอง ซึ่งเป็นคำสั่งให้สะสมน้ำตาล ถูกคัดลอกไปวางซ้ำ ทำให้คำสั่งนี้มีเพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ แต่ปกติเวลาเรา copy paste อะไรซ้ำๆ งานมันมักจะผิดพลาดนะครับ แต่ในกรณีของยีนนี่ การมีรหัสซ้ำกันกลับทำให้มันทำงานเก่งขึ้นเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
เหมือนมีคำสั่งเดิมสองอันเลยทำงานได้แรงขึ้นเป็นสองเท่าอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นเลย ในกรณีนี้การมีคำสั่งซ้ำกันมันเหมือนการติดเทอร์โบเข้าไปให้ยีนตัวนี้ มันทำงานได้ดีขึ้นอย่างมหาศาล และสามารถสั่งให้เซลล์ในผลแตงโมสูบน้ำตาลเข้าตีเก็บไว้ได้มากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว นี่คือจุดกำเนิดของความหวานในแตงโมค่ะ
เป็นความบังเอิญทางธรรมชาติที่ส่งพลังมาก แต่แค่ความบังเอิญครั้งนั้นครั้งเดียวคงไม่พอที่จะทำให้แตงโมทุกวันนี้หวานเหมือนกันหมดแทบทุกลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันต้องมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่
ผลและทำให้ความหวานนี้คงอยู่จนถึงปัจจุบัน ลองจินตนาการดูนะคะ เกษตรกรโบราณสักคนหนึ่ง บังเอิญไปเจอแตงโมที่เกิดการกลายพันธุ์นี้เข้า แล้วก็พบว่า เฮ้ย ลูกนี้มันหวานกว่าลูกอื่น เขาจะทำยังไงต่อคะ
เขาก็ต้องเก็บเมล็ดจากลูกที่หวานที่สุดเอาไว้ แล้วเอาไปปลูกต่อในปีถัดไปสิครับ
ถูกต้อง แล้วพอรุ่นลูกออกมา ก็คัดเอาเฉพาะลูกที่หวานที่สุดอีก แล้วก็เก็บเมล็ดไปปลูกต่อ ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นร้อยเป็นพันปี นี่คือการคัดเลือกสายพันธุ์แบบเข้มข้นโดยฝีมือมนุษย์
หมายความว่าเราสามารถเห็นร่องรอยการคัดเลือกนี้ได้ใน ดี เอ็น เอ ของแตงโมปัจจุบันเลยเหรอครับ
ชัดเจนมากค่ะ จากการสำรวจแตงโมที่ปลูกเพื่อการค้าทั่วโลกในปัจจุบัน พบว่า เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของแตงโมทั้งหมด มียีนกลายพันธุ์ที่ให้ความหวานนี้อยู่ มันถูกล็อกเอาไว้ในสายพันธุ์แตงโมสมัยใหม่ไปแล้ว มันก็คือหลักฐานคาตาที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ เลยนะคะว่า ความหวานที่เรากินกินกันอยู่นี่ มนุษย์เรานี่แหละที่เป็นคนปั้นมันขึ้นมากับมือ
สุดยอดเลย พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าบรรพบุรุษของเราเป็นนักพันธุวิศวกรรมแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมด มนุษย์เราได้เปลี่ยนแปลงแตงโมไปในด้านไหนอีกบ้างครับ นอกเหนือจากความหวาน
โอ้โห เยอะมากค่ะ นอกเหนือจากรสชาติที่เปลี่ยนจากขมหรือจืดมาเป็นหวานแล้ว เรายังคัดเลือกจนได้เนื้อที่นุ่มขึ้น จากเดิมที่เคยแข็งกระด้าง และที่เห็นได้ชัดที่สุดคือสีของเนื้อค่ะ จากเดิมที่เป็นสีขาวซีดๆหรือขาวอมเขียว ก็ค่อยๆ ถูกคัดเลือกจนกลายเป็นสีแดงสด หรือสีเหลืองที่เราคุ้นเคยกันในปัจจุบัน ทั้งหมดนี้คือผลงานร่วมกันระหว่างความบังเอิญของธรรมชาติ และการคัดเลือกอย่างตั้งใจของมนุษย์ตลอดหลายพันปีค่ะ
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งและยาวนานมากจริง ๆ ครับ จากกระติกน้ำรสขมกลางทะเลทรายของแอฟริกา กลายมาเป็นเสบียงเดินทางทรงรีของฟาโรห์ในอียิปต์ แล้วค่อยๆหวานขึ้นจนกลายเป็นผลไม้ของหวานในยุคโรมัน และสุดท้ายก็ได้รับการยืนยันด้วยหลักฐานทาง ดี เอ็น เอ ในยุคของเรา แบบนี้แสดงว่าแตงโมทุกลูกบนโต๊ะอาหารของเรา มันก็เป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ที่บอกเล่าความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพืชผลที่ยาวนานกว่า ห้าพัน ปีเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ แต่มันก็มีอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าขบคิดซ่อนอยู่ในเรื่องนี้เหมือนกัน เรื่องราวของแตงโมแสดงให้เห็นว่าเรามีพลังในการเปลี่ยนแปลงอาหารของเราไปได้มากแค่ไหน แต่ในขณะเดียวกัน การที่เรามุ่งเน้นคัดเลือกสายพันธุ์ โดยให้ความสำคัญแค่ไม่กี่อย่าง เช่น ความหวาน ขนาด หรือสีสันที่สวยงาม มันก็ทำให้แตงโมในปัจจุบันมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่แคบลงมาก
ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ
ค่ะ
มันอ่อนแอลงใช่ไหมครับ
กับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายมาตลอด และนี่คือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้เก็บไปคิดต่อค่ะ ในขณะที่เรากำลังพัฒนาผลไม้ให้มีคุณสมบัติตามใจชอบ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้มันไร้เมล็ด หรือมีสีสันใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ในการที่เราหมกมุ่นกับการแสวงหาผลไม้ที่สมบูรณ์แบบในสายตาเรา เราอาจกำลังค่อยๆ ทิ้งคุณสมบัติล้ำค่าอย่าง ความทนทานต่อโรคที่มาจากบรรพบุรุษผู้ข่มขืนของมันไปโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ และการแลกเปลี่ยนนี้จะส่งผลต่ออนาคตความมั่นคงทางอาหารของเราอย่างไรคะ